สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมครับแทนผู้ชายสายฝุ่นเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านจัดสรรครับ หลังดูโฮม หมู่บ้านอภิทาว วันนี้เรามากับเจ้า KX 033 ครับ หรือคูโบต้า3 ตัน 3 ตัน 3.5 ตัน แล้วแต่หน้างานจะเรียก หรือบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นรถสเปค PC 30 รถ 30 รถ 3 ตัน รถ 3 ตัน 5 นี่แหละ อยู่ในเวทเดียวกันครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อที่เขาจะเรียก วันนี้เรามาเจาะหลุม footing ครับ เจาะหลุม footing ลึก 2 เมตรครับ footing เป็นเสาเข็มรั้วครับ footing หลุมรั้ว ลึก 2 เมตร หน้ากว้าง 10 นิ้วครับ ตามขนาดดอกเลย 10 นิ้ว เจาะเสร็จก็จะได้ประมาณ 30 เซนครับหลุมกว้างประมาณ 30 25-30 เซน ทั้งหมด 150 หลุมครับ หน้างานเราแต่ไม่ได้เจาะทั้งหมดครับ เจาะอยู่ประมาณ 100 หลุมครับ เพราะด้านหลังเข้าไม่ได้ พื้นที่ค่อนข้างแคบครับ ค่อนข้างแคบแล้วก็ดินไม่เรียบด้วย รถเดินลำบาก หน้างานโซนอุดรธานี อุดรหนองบัว หนองคาย ขอนแก่น โซนใกล้เคียงครับ รับหมดนะครับ สามารถเรียกใช้บริการผมได้ ถึงผมไม่ว่างหรือผมไม่ เอาง่ายๆก็คือผมมีทีมงานพร้อมเข้า service พร้อมเข้าดูแลลูกค้าทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเขตอุดรหนองบัว หนองคาย เอา3จังหวัดเลยคร่าวๆเนี่ยอุดรหนองบัว หนองคาย 3จังหวัดนี้ผมจะมีทีมงานพร้อมเข้าชาร์จอยู่ตลอด ว่าแต่ลูกค้าโทรเข้ามาครับ เรียกใช้บริการผมได้ เรามีทีมงานพร้อมเข้าบริการพร้อม service ให้ ลูกค้าต้องการใช้เครื่องจักรหน้างานอยู่ที่ไหน โทรมาได้เลย ค่าบริการก็ถ้าเป็นรายวันสเปคนี้เนาะเอาสเปคนี้ก่อน สตาร์ทที่ 6,000 ครับ ย้ายรถไม่เกิน 20 กิโลเมตร เกินนั้นไปมีค่าขนย้ายกิโลเมตรละ25 บาทครับ แต่ถ้ามากกว่า 200 ต้นขึ้นไป ก็คิดเป็นเมตรก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าจะโทรมาคุยกัน ตกลงกันก่อน ไม่มีปัญหา ความลึกที่เราสามารถเจาะได้อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ความลึกของสว่านเรา เจาะลึกสูงสุดได้ 3 เมตร หน้ากว้าง 10 นิ้ว หรือ 25 เซนติเมตรนั่นเองครับ สนใจเรียกใช้บริการได้ครับ ทั้งงานขุดงานเจาะงานแยก รถ เครื่องจักรให้เช่าเล็กกลางใหญ่ครับ รถแมคโครผมมีครบหมด เริ่มไปจากตัว 30 จนถึงตัวใหญ่ครับ ตัว PC 200 หรือรถขุดขนาด 20 ตัน โทรมาเบอร์เดียวครับ รับสาย 24 ชั่วโมง 0885369266 ครับ 0885369266 โทรเข้ามาเลยครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ มั่นใจใช้บริการทีมงานเรา ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ บริการด้วยใจครับ ใส่ใจทุกรายละเอียด ใส่ใจทุกการบริการ ขอแค่ลูกค้าต้องการอะไรสั่งมาเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ เรียกได้ว่ามีไม่มีผมหามาให้ได้เหมือนเดิมแหละ ขอแค่ลูกค้าบอก อยากได้อะไรบอกผมมาเลย มีไม่มีผมหามาให้ ได้เสมอ หรือเรียกง่ายๆว่าแคปชั่นประจำทีมงานเราก็คือไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ ขอแค่งบถึง <laughs> งบถึงพร้อมจัดให้ตลอดครับ ไม่ยาก ทีมงานวัยรุ่นครับ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น สั่งได้ดังใจ
เฮ้ยแม่ป่ะเนี่ย